อย่าลืม อย่าเลย อย่าเลยบ้านฉัน โปรดทักทายกัน เหมือนที่ผ่านมา อย่าลืม อย่าลืม อย่าเลย อย่าเลยบ้านฉันไป ฉันรู้นะว่าเธอมีใครอยู่ข้างใน เธอเลยผ่านหน้าบ้านฉันไป ไม่สนใจ แล้วหรือไร คนบ้านอยู่ต้นซอย เขาน้อยใจ และเสียใจ
และเสียใจ สวัสดีทักทายทุกๆคนนะครับ
ที่เธอไม่ทักทาย
สวัสดีน้องชาติด้วยนะครับ
ช่างใจร้า
สวัสดีลั่นติ๊กด้วยสวัสดีทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ
ยเสียเหลือ นะแม่สาวน้อย
ขอตัดหน้า สวัสดีทักทายทุกๆคนนะครับ วันนี้ว่างช่วงบ่ายนะครับก็เลยพา ลูกสาว ขึ้นมาเที่ยว ผาหินดำนะครับ หลังจากจอดรถเลยนะครับก็ใช้เวลา เดินตามเส้นทางผ่านป่ามาประมาณ300 เมตรนะครับมาถึงยอดภูเขาผาหินดำนะครับ
อย่าเลยบ้านฉัน
ทักทายทุกๆคนนะครับ สวัสดีพี่จรัญด้วยนะครับ ชื่อก็ป้านไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดกลองไป
เหมือนดังว่าเรายังรักกัน
พี่น้องได้ชมวิวสวยๆนะครับ ที่เห็นไกลๆนะครับเดี๋ยวแนะนำให้พี่น้อง โอ้น้องหนึ่งโอ้นี่มาพบกับดีเจชื่อดังนะครับ ดีเจน้องหนึ่งของภูเก็ตนะครับยังอยู่ที่ป่าหลายไหมน้องหนึ่ง
ใช่ครับผม
ดีเจของป่าหลายแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
หนึ่งสกา FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์นะวันนี้วันหยุด
ครับ วันหยุดของน้องหนึ่งนะครับ
มาเที่ยว มาเจอกัน
มาเจอดีเจน้องหนึ่ง FM อะไรนะ
92.50 เมกะเฮิรตซ์
52.50 เมกะเฮิรตซ์ดีป่าหลายนะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว พากล้อง ถ่ายให้พี่น้องได้ชมเลยด้วยน้องหนึ่งมาแฟน
มาคนเดียวครับผมเห็นที่ถ่ายทอดสดพอดี
โอ้นะ
ถ่ายทอดสดพอดีเดินหาเลยเมื่อกี้
ดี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  ดีใจมากดีใจมากน้องเมื่อกี้มากับน้องน้องเดินน้องยืนอยู่
อย่าเลยบ้านฉัน ไป
พี่หนึ่งว่าหวัดดีหวัดดีนะหนึ่งก่อนนี้ ลูกสาวก็ชื่อหนึ่งเหมือนกัน
ฉันรู้ นะว่าเธ
<laughs> ที่ถ่ายทอดสดผ่านหน้าเพจยังไม่เคยทำเลยลองดู
อมีใครอยู่ข้างใน
เข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูเมื่อกี้
ครับ เดี๋ยวพาให้พี่น้องเดินเรื่อยๆนะครับ
ไร แม่สาวน้
ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ
อย อย่าเลยบ้านฉัน
ที่เห็นไกลๆนะครับ ก็คือเกาะราชาน้อยนะครับเกาะราชาน้อยเกาะราชาใหญ่ แล้วก็
ทักทายกัน
เกาะแก้วนะครับสองเกาะนี้เกาะแก้ว
เหมือนดังว่าเรายังรักกัน
แล้วก็ปลายแหลมพรหมเทพนะครับ แล้วก็อยู่เบื้องล่างนี้นะครับ ก็คือหาดในหานนะครับเดี๋ยวพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ
อย่า ลืม อย่าลืม อย่าเลยบ้านฉัน
อย่าเลย ฝากพี่น้องด้วยนะครับ สำหรับบทเพลงที่จบไปเมื่อกี้นะครับ ชื่อเพลงว่าอย่าเลยบ้านฉันนะครับ เป็นงานเขียนของพี่ชัยเองนะครับ แล้วก็ทำดนตรีและบันทึกเสียงโดยอาจารย์เอกนะครับ อาจารย์เอกลันตานะครับ มุมนี้จะสวยมากนะครับ จะมองเห็น เกาะโหลนแล้วก็ เกาะบอนเกาะเฮแล้วก็ เกาะโหลนแล้วก็เกาะปูนะครับ ตรงนั้นนะครับ เ
ลดปัญหากลิ่นเสื้อเหม็นอับ ทุกครั้งที่ซื้อของนอกบ้าน ซื้อที่ร้านยูนิลิเวอร์ในช้อปปี้
ดี๋ยวเปิดเพลงที่สองให้ฟังกัน นะครับ บทเพลงต่อไปนี้ก็คือ เพลงแค่อยากบอกของพี่ชัยเหมือนกันนะครับ บันทึกเสียงโดยอาจารย์สั่ง รอรักสาวเลนะครับ ไปบันทึกเสียงตอนที่ น้ำท่วมอำเภอชะอวดนะครับ เมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ฝากติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ วันนี้อากาศดีมากๆเลย
ไม่อยากเท้าความก่อนนี้
ทักทายกันนะครับ ทักทายน้องดำด้วยนะครับ ทักทายพี่เค้กด้วยนะครับ
แต่อยู่
ทักทายพี่เอลลี่ด้วยนะครับ ทักทายทุกๆคนนะครับ วันนี้มีนักวิ่งมาหลายคนนะครับ หันกล้องกันไปดูข้างบนนะครับ มาเที่ยวกันนะครับภูเก็ตตอนนี้โควิดเป็นศูนย์มา 3-4 เดือนแล้วนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะครับ มาอุดหนุนคนภูเก็ตกันนะครับ ถ้าอยากอุดหนุนพี่ชัยก็มาเช่ารถกับมาจองทัวร์ได้นะครับเบอร์โทร 0898749343 นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสวัสดีน้องอ้อยด้วยนะครับ สวัสดีพี่ชนด้วยนะครับ ทักทายทุกๆคนนะครับ อ่านชื่อพี่น้องท่านใดข้ามไปไม่ว่ากันนะครับพอดียืนอยู่กลางแสงแดดมันมองไม่ค่อยชัด
เธอให้คนอื่นไปแล้วหรือยัง และอยากเจอ
สวยงามมากๆเลยนะครับ ที่เห็นไกลๆสีขาวๆนั้นนะครับเป็นเรือยอชต์นะครับจอดอยู่ หน้าหาดในหาดนะครับ
ฉันแค่อยากบอกกับเธอ ฉันยังรักเธอ
น้องจอยมาเที่ยวบ้างนะครับ มีโอกาสนะครับมาเที่ยวภูเก็ตเดี๋ยวพี่ชัยพาขึ้นมาเที่ยวนะครับ จำได้เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วนะครับพี่ชัยจะขึ้นมา น่าจะอยู่ในประมาณ10 คนแรก ของคนที่มาที่ผาหินดำนี้นะครับพามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาล้ม3 ครั้งกว่าจะขึ้นมาถึงบนยอดภูเขานี้นะครับช่วงนี้ถนนดีขึ้นมากแล้วนะครับ สามารถมา พารถยนต์ขึ้นมาได้แล้ว
มันผ่านมาแล้ว โอ้นานแล้ว ฉันยังไม่ลืม ฉันไม่ เคยลืม เธอดีกับฉัน เสมอ และอยากเจอ อีกครั้ง
น่าจะเป็นที่มาของชื่อสถานที่นะครับหิ
ถ้าฉัน
นดำๆไปหมดเลยนะครับน่าจะ ที่มาของชื่อผาหินดำนะครับมาดูนะครับ
ฉันแค่อยากบอ
เดี๋ยวขออนุญาต ลากันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เดินถ่ายรูป รอดวงอาทิตย์ตกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม สถานีวิทยุของดีเจน้องหนึ่งด้วยนะครับนะครับ เนี่ยคนนี้ ที่ เปิดเพลงของพี่ชัยให้บ่อยมากๆเลย
อันนี้มาเจอกันแบบก็ได้ครับหลาย
นะครับ เดี๋ยวขอช่วยน้องๆช่วยถ่ายรูปให้ดีกว่า ว้ามีอุปกรณ์พร้อมเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เอาจริงแล้วเนาะ
เที่ยว
ช่วยร่วมกันโปรโมทภูเก็ตนะ ของพี่ก็จะ โปรโมททุกช่องทางเลยช่วงนี้
ถูกต้องครับ
นะครับ นะครับ เห็นชัดๆนะครับ
ฝั่งนู้นก็เป็น
นะครับ นะขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ